สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วซาร่าเยอรมันนะซาร่าเยอรมัน ชาแนล นะคะ <coughs> ขอโทษทีนะคะ ขอโทษที ที่ไม่สุภาพนิดหน่อย วันนี้ซาร่าชวนเข้าครัวอีกแล้ว อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ โอ้ที่เยอรมันวันนี้อากาศดีดีนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบห้า องศานะคะ แล้วก็แสงแดดจ้าสวยจะมองไปในบ้านนะ มองมองจากในบ้านออกนอกบ้านนะคะ โอ้โห เหมือนอากาศแบบ สดใสสวยงาม คิดว่าเป็นเอ่ออากาศสักยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนาะ โอ้ยแต่ออกไปข้างนอกนะโอ้สั่นเลยเมื่อกี้ซาร่าเอาขยะไปทิ้งข้างนอกเนาะ โอ้ย สั่นเลยหนาวมาก <laughs> หนาวนะคะ เย็นๆหนาวๆเนาะ แล้วก็วันนี้ซาร่าจะชวนเข้าครัวอีก แล้วก็วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกกะปิ กับน้ำพริกเอ่อประกอบ ซาร่ามีออเดอร์นะ มีคนสั่งทำนะคะ มีน้ำพริกกะปิ น้ำพริกประกอบ น้ำพริกเผา แล้วก็น้ำพริกกากหมูนะคะ สี่อย่างนะวันนี้ส่งไปอังกฤษนะคะเนาะเพราะว่าเขาสั่งมาเขากินแล้วติดใจและอร่อยนะ ใครสั่งซาร่าก็ขายนะ นะคะนะเรามาทำน้ำพริกกะปิดีกว่านะ แล้วก็มีอะไรบ้าง แล้วก็น้ำพริกเอ่อ ปลาฉลาดนะ นี่ปลาป่นปลาฉลาดนะคะ เขาก็สั่งด้วยนะนะคะนะคะ มามาดูส่วนผสมกันแล้วเราจะมาทำน้ำพริกกะปิด้วยกันเนาะ อันนี้กะปินะซาร่าชอบกะปิของที่เกาะกูดนะซาร่าซื้อมาจากเมืองไทยจากเกาะกูดนะคะเนาะหอมอร่อยเป็นเคยนะ เคยเขาช้อนมาสดๆเลยนะคะนะช้อนมาแล้วก็มาตาก แล้วก็มาตำเนาะนะคะ กะปิเคยนะคะ นี่ กระเทียมกระเทียมกระเทียม น้ำตาลปี๊บง่ายๆนะ น้ำมะนาวนะคะอืม แล้วก็พริกนะคะ อืม น้ำปลาแล้วก็ผงชูรสเนาะเราไม่ได้เอามา แล้วก็อีกน้ำพริกหนึ่งน้ำพริกปลาป่นปลานี้เดี๋ยวซาร่าจะเอาไปคั่วให้มันร้อนก่อนนะนะคะ แล้วก็จะใส่กับหอมแดงแล้วก็ปลาร้านะคะปลาร้านะ นะคะ มาเราขอทำน้ำพริกกะปิก่อนแรกเลยนะ ขอตำกระเทียม ขอตำกระเทียมนะคะ นะ เอาละค่ะเนาะเราก็ตำ เอ่อพริกโอเคแล้วนะคะเนาะแล้วก็ซาร่าก็จะใส่กะปิไปเลยนะ ใส่กะปิหมดเลยนะคะ นี่ ใส่กะปิไปเลยนะคะ เดี๋ยวตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บไปเลยนะคะเราก็เริ่มปรุงแล้วนะ กะปิของซาร่าไม่ต้องเผานะ เพราะเขาหอมมากอยู่แล้วนะคะ ตามด้วยผงนัว ผงนัวนะคะ เราทำเยอะเนาะ ขอตำก่อนนะคะ นะขอตำก่อนนะเดี๋ยวเรามาใส่ผงชูรสเออใส่ผงชูรสไปแล้วแล้วก็น้ำปลาแล้วก็เออมะนาวเนาะ นะคะ เราใส่ไปสักหน่อยนึงเพื่อจะให้มันไอ้นี่เนาะ มะนาว แล้วก็น้ำปลาเนาะ เราก็จะคนมันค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 น อืม อ่ะเดี๋ยวมาเจอกัน เอาละค่ะเราใกล้จะเสร็จแล้วนะน้ำพริกกะปิของเราดูนี่นี่นี่ อืมโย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 เลย อืม ชิมจ้า อืมอร่อย โอเค ใช้ได้แล้วนะคะ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะ นี่น้ำพริกกะปิของเรา อุ้ย แซ่บๆนัวๆเลยจ้า อือ อร่อยมากๆนะเสร็จไปหนึ่งน้ำพริกแล้วนะคะ นะเดี๋ยวเรามาทำน้ำพริกประกอบกันนะ เอาละค่ะ นี่เราก็จะทำน้ำพริกที่สองนะคะ เมื่อกี้น้ำพริกกะปิไปแล้วนะ มีคนเขาออเดอร์มานะจากประเทศอังกฤษนะคะ อันนี้ปลาฉลาดนะคะป่นนะคะ เราจะมาคั่วกันเลย โอ้เนี่ยได้เลย ถ้วยใหญ่ๆถ้วยเลยนะเพื่อนๆนะ แล้วก็คั่ว ให้เขาหอมนะคะ คั่วให้เขาหอม เดี๋ยวเขาโดน เอ่อ เราจะใส่มะนาว น้ำปลานะคะ แล้วก็ หอมแดง นะคะ แล้วก็ปรุงรสเอานะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าไหมนะคะ มีก้างด้วย อันนี้ออเดอร์นะ ออเดอร์มาจากอังกฤษนะคะ ทั้งหมดสี่น้ำพริกนะ น้ำพริกกากหมูโลนึง แล้วก็น้ำพริกกะปิครึ่งโล แล้วก็น้ำพริก ปลากรอบครึ่งโล แล้วก็น้ำพริกเผาครึ่งโลนะคะ ออเดอร์มานะ เดี๋ยวเขาก็จะโดนพวกไอเนี่ยนะ เขาจะฟูฟ่องเลยนะ อืม หอมจัง น้ำพริกนี่นะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็ ไข่ต้มหรือไข่เจียวนะ แล้วก็แตงกวาผัก โอ้โห แซ่บ อื้อหือ ยิ่งกินกับไอ้นี่ยิ่งอร่อยนะ เอ่อ ผักเสี้ยนดอง ผักกาดดอง อะไรอย่างเงี้ย อื้อหือ อร่อยสุดๆ กระดูกอ่อนไม่เป็นไร เรามีออเดอร์เท่านี้ก่อนเนาะ แล้วก็เดือนเมษาซาร่าว่าจะทำน้ำพริกเผาอีกนะ เพราะว่าน้ำพริกเผาทำจำนวนเยอะซาร่าต้องเอาไปทำข้างนอกนะคะ ทำในบ้านไม่ได้นะ โอ้โห ในบ้านนี่ ประตูหน้าต่างเปิดไม่ได้ต้องนั่งดมฟะเอ่อ พริกอ่ะ มันฉุนมาก สามวันยังไม่หายเลยนะ ทำในบ้าน อืม เราทำปรุงในหม้อนี่เลยนะ นะคะ แล้วเราก็จะใส่พริกผงพริกป่นไปนิดนึง นะคั่วให้หอมนะคะ อืม เอาละจะฉุนละ จะเล่าขอไปเปิดหน้าต่างก่อนนะ เอ้ยเปิดหน้าต่างประตูก่อนค่ะ กลิ่นพริกฉุน อืม อืม มาเดี๋ยวดูอีกทีค่อยปรุงกันเนาะ นี่ค่ะ <coughs> นี่น้ำพริกปลากรอบนะ นี่เราก็ใส่น้ำต้มสุกไปเลยสักหน่อยนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวเนื้อปลาเขาจะฟูอีกนะ ใส่น้ำมะนาวเลยค่ะเออใส่ใส่นี่เลยหอมหอมแดงนะ น้ำมะนาว แล้วก็ ปลาร้าไหมนะ ข้างล่างก็จะข้นอยู่ นัวๆไปเลยนะคะ แล้วก็น้ำปลา <coughs> พริกป่นอีกหน่อยนะคะ อืมหอม อืมหอมจัง หอมปลาร้า หอมเอ่อที่พริกเราคั่วด้วยพร้อมกับเอ่อ ปลานะคะ เนี่ยอร่อยนะกินกับชื่ออะไรอ่ะ ผักดองอ่ะอืม อร่อยมาก ขอชิมก่อนนะ หืม นัวนัวนัว น้ำปลา เราจะตัดด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ นิดเดียวเพื่อนๆ ให้เขากลมกล่อมนิดนึงนะ อืม แค่นี้เอง เพราะเราไม่ต้องการความหวานเลยนะคะ อือ เนี่ย พริกอันนี้ไม่ค่อยเผ็ด เผ็ดน้อยจัง หรือซาร่ากินเผ็ดไม่รู้ แต่เขาออเดอร์มาเขาบอกเผ็ดตามสบายเลยนะ เขากินเผ็ดได้ เขาชอบกินเผ็ดๆเนาะ เพราะอยู่อังกฤษน่ะ มันไม่ค่อยมีอะไรแซ่บๆกินอย่างนี้เนาะ อืม อืม นัวนัวนัว อือแค่นี้แหละ นี่ น้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาป่นค่ะ <coughs> นี่นะคะ เมื่อกี้ซาร่าตักแล้ว ตักใส่ถุง แพ็คอย่างดี ลืมตักให้เพื่อนๆ ตอนตักให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่น้ำพริกกะปิ อันนี้น้ำพริกนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือน้ำพริกกากหมูกับน้ำพริกเผาอีกนะ เดี๋ยววันนี้จะทำน้ำพริกเผา แล้วก็เจียวกากหมูเอาไว้ แล้วตอนเย็นเราอาจจะทำเลยเนาะ แล้วพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เราได้ไปส่งนะคะ นี่ นี่น้ำพริกปลากรอบ อร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆ เนาะ นี่เราทำเราก็เก็บของเราเอาไว้กินเนาะ อือหือ แซ่บๆเลยกับผักกาด เอ่อ ผักกาดดองหรือต้นหอมดองนะเพื่อนๆ ผักเสี้ยนดอง โอ้ย แค่นั้นน่ะข้าว แล้วก็ไข่ต้มใบเดียว โอ้ย นี่นะ ออเดอร์ของเรานะคะ เสร็จสองอย่างแล้วนะวันนี้ วันนี้ซาร่าก็ฝากคลิปนะคะ นะ วันนี้เราเสร็จสองอย่างแล้ว สองน้ำพริกนะคะ เนอะ แล้วก็น้ำพริกกากหมูก็คราวที่แล้วเราก็ทำให้ดูแล้วนะ ซาร่าไม่ทำนะ แล้วก็น้ำพริกเผาซาร่าเคยทำลงเมื่อปีที่แล้วนะ นะคะ เดี๋ยวก็เดือนเมษาก็จะทำให้อีกนะ ว่าสูตรเราที่เยอรมันเราทำแบบนี้นะ อย่างนี้นะ นะคะ แต่สูตรที่บ้านซาร่าขายเลยนะ นะซาร่าเยอรมันชาแนลขอฝากทีนะคะ กดไลค์กดติดตามให้ซาร่าด้วยนะ อย่าทิ้งซาร่าไปไหนนะคะ อยู่กันอยู่กันก่อนนะคะนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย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  เจอกันคลิปหน้านะคะ